ข่าวทุกคน หมอลำคณะดังเกือบร้อยชีวิต หยิบยกเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำโชว์พิเศษในไลฟ์สดสตรีมมิ่ง อี พี ที่หนึ่งนะครับเรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้แฟนคลับแบบสุดๆครับทุกคน หลังแฟนเพจหมอลำขวัญใจแฟนๆ แมนจักรพันธ์นะครับ ได้มีการอัพคลิปวินาทีที่ศิลปินครับทุกคนกำลังรวมตัวกันร้องเพลงนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ่าน ต้องบอกว่าเพราะมากๆ และยอดวิวกำลังพุ่งสุดๆนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าไปถล่มคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายนะครับทุกคน ขอบคุณหมอลำขวัญใจแฟนๆ หรือว่าหมอลำคณะดังนะฮะที่หยิบยกเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยขึ้นไปร้องบนเวทีเรียกได้ว่าศิลปินทุกคนของหมอลำขวัญใจแฟนๆ ร้องเพลงนี้ได้หมดทุกคนกันเลยทีเดียวครับ และในไลฟ์สดนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าได้รับคำชมเยอะมากๆครับทุกคนจากหมอลำขวัญใจแฟนๆ และแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ หากพูดถึงเพลงของน้องอิ๋งเพลงนี้นะครับหอบฝันมาหลังฮ่านเรียกได้ว่าเป็นเพลงเฉพาะก็ว่าได้นะทุกคนซึ่งเขียนมาจากชีวิตจริงของน้องนะครับ เด็กคนหนึ่งที่ตามหาความฝันครับทุกคนหอบฝันมาหลังฮ่าน เด็กตาดำๆครับทุกคนที่มาสมัครหลังฮ่านกับพ่อโจนะครับเรียกได้ว่าเป็น story เรื่องราวของน้องเลยทีเดียวครับ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะทุกคนที่ศิลปินเนี่ยหมอลำคณะดังเขาจะหยิบเพลงน้องไปร้อง เพราะว่าเป็นเพลงเฉพาะครับทุกคนแต่ในเพลงเฉพาะนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ฮึดสู้กับอาชีพคำว่าศิลปินจริงๆครับทุกคน หากทุกคนได้ไปฟังหอบฝันมาหลังฮ่าน หรือว่าคนที่เป็นศิลปินที่ได้เข้าไปฟังแล้วเนี่ยมีกำลังใจในการสู้งานต่อไปอย่างแน่นอนครับทุกคนเนาะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมี่มองว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีมากๆ และเราได้ไปฟังเสียงที่น้องๆเขาพากันร้องเนี่ยครับทุกคนต้องบอกว่าทุกคนร้องได้หมดแบบไม่ได้ดูเนื้อกันเลยครับทุกคนคือดนตรีขึ้นปุ๊บทุกฝันมาหลังฮ่านเด็กตาดำๆคือร้องจนจบเพลงจริงๆนะครับต้องขอชื่นชมจริงๆครับทุกคนสำหรับหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับที่ได้หยิบยกเพลงนี้ไปร้องบนเวทีนั่นเองนะครับหากพูดถึงหมอลำขวัญใจแฟนๆครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นหมอลำอีกหนึ่งคณะเนาะที่ตอนนี้กำลังแบบว่าโอ้โหมาแรงในเรื่องของโซเชียลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตอนนี้โซเชียลถือว่ามีอิทธิพลมากๆเนาะทุกคนกับวงการหมอลำนะครับถ้าโซเชียลมีผู้ติดตามเยอะหรือว่าทางวงเนี่ยใช้โซเชียลให้เป็นต่างๆ ก็จะได้กลุ่มเจ้าภาพเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับทุกคนแล้วก็ได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและตอนนี้อิมมองว่าแสงเนี่ยครับทุกคนเริ่มไปส่องหมอลำขวัญใจแฟนๆแล้ว หลังจากที่หยิบยกเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปร้องบนเวทีในไลฟ์สดสตรีมมิ่ง อี พี ที่หนึ่งนะครับซึ่งเมื่อเขาได้มีการไลฟ์สดขึ้นมาเนี่ยครับทุกคนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนาะเขาได้มีการโพสต์นะบอกว่าเป็นยังไงกันบ้าง อี พี ที่หนึ่งจบลงอย่างสวยงามนะครับขอบคุณเสียงกรี๊ดแล้วก็ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและวินาทีที่ทางด้านหมอลำขวัญใจแฟนๆเนี่ยครับทุกคนลงเพลงหอบฝันมาหลังฮ่านนะต้องบอกว่าโอ้โหแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆขอบคุณหมอลำขวัญใจแฟนๆที่หยิบยกเพลงนี้ไปร้องบนเวทีนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นไลฟ์สดสตรีมมิ่งที่ต้องบอกว่าสนุกนะอิ่มข่าวกระแสแอบไปส่องแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ได้เข้าไปดูเห็นไหม พอเขาเอาอุ๋งอิ๋งเพลงอุ๋งอิ๋งไปร้องครับทุกคนเราก็จะมีโอกาสได้เข้าไปดูไลฟ์สดของเขาด้วยถูกไหมครับเราก็จะเห็นศิลปินคนนั้นคนนี้ได้มาร้องเพลงแล้วก็ได้รู้จักหมอลำขวัญใจแฟนๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและไม่แน่ปีฤดูกาลหน้าเขาอาจจะหยิบยกเพลงคายอ้อหรือว่าเพชรชาวดินของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปร้องก็ได้เนาะเราลองไปส่องเพลงหอบฝันมาหลังฮ่านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอย่างที่บอกว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับหน้าปกตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะสามสิบสี่ล้านวิวครับแต่ตอนนี้ยอดวิวครับทุกคนพุ่งไปถึงสามล้านหกแสนโอ้โหเยอะมาก นะทุกคนสามล้านหกแล้วนะตอนนี้และคาดว่าครับทุกคนจะถึงจะแตะสี่สิบล้านวิวอย่างแน่นอนนะครับยอดกดไลค์เนี่ย สองแสนห้าหมื่น ยอดคอมเมนต์เนี่ยครับทุกคนครึ่งแสนกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่ายอดวิวปังมากๆครับทุกคนเนาะแล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆสำหรับเพลงหอบฝันมาหลังฮ่านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพลงนี้นะต้องบอกว่าโด่งดังมากๆและเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนโชว์ที่หมอลำเอาไปร้องเนี่ยไม่มองว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆและเป็นแรงบันดาลใจครับทุกคนให้กับศิลปินได้เป็นอย่างดีเลยเนาะขนาดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าน้องเนี่ยมาจากพื้นฐานที่ ไม่ได้เพียบพร้อมเหมือนคนอื่นเขานะครับแต่เด็กผู้หญิงคนนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝันนะครับแล้วก็อยากจะเลี้ยงดูครอบครัวครับทุกคนเพราะฉะนั้นพิมเชื่อเหลือเกินว่าศิลปินรุ่นใหม่หรือว่ายุคใหม่ที่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ทุกคนมีแรงบันดาลใจแล้วก็จะทำหน้าที่ศิลปินเนี่ยได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับทุกคนดูอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างเนาะตั้งแต่น้องเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งวางตัวดีมากๆเลยครับทุกคนไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยวางตัวติดดินบ้านๆยังไงทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังน่ารักแบบนั้นจริงๆครับทุกคนเนาะก็เหมือนที่เพลงพูดเอาไว้เลยหอบฝันมาหลังฮ่านครับและน้องก็เป็นคนกตัญญูรู้คุณเนาะกับคุณพ่อคุณแม่กับทางทีมผู้บริหารต่างๆเนาะน้องก็เป็นตัวอย่างที่ดีสุดๆเลยนะครับโอ้โหขอบคุณหมอลำขวัญใจแฟนๆมากๆครับทุกคนที่ได้มีการหยิบยกเพลงนี้ไปร้องบนเวทีเนาะต้องบอกว่ามีข่าวกระแสก็ไปชมจนจบนะครับแล้วก็มีไลฟ์สดหลายช่วงเวลาที่เขาได้มีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะลงมาทางแฟนเพจเนาะเราก็ได้เข้าไปดูอยู่นะน้องๆมีความสามารถเยอะมากๆครับทุกคนเนาะแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้นะครับทุกคนศิลปแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็รู้จักหมอลำขวัญใจแฟนๆมากยิ่งขึ้นเนาะและคาดว่าฤดูกาลหน้าไม่แน่ครับทุกคนขวัญใจแฟนๆอาจจะหยิบยกเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปโชว์บนเวทีก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นหอบฝันมาหลังฮ่านก็ได้หรืออาจจะเป็นเพลงของเพชรชาวดินก็ได้คายอ้อหรือว่าเพลงประกอบคายอ้อก็เป็นได้เนาะเพราะว่าเพลงคายอ้อเพราะมากเลยนะนะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็โอ้โหวันนี้เราเห็นวงการหมอลำเขาให้ความสำคัญแล้วก็เขาเขาเรียกชื่นชมชื่นชอบอุ๋งอิ๋งขนาดนี้ก็นะยินดีกับน้องจริงๆครับคนรักน้องทั้งวงการจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็คือเป็นศิลปินดาราเต็มตัวแล้วนะครับทุกคนหนังก็ใกล้จะออกแล้วนะครับละครก็ใกล้จะออกอีกแล้วครับทุกคนก็คือสงครามหมอลำตอนนี้ก็คือถ่ายทำอยู่กับทางช่องวันใช่ไหมครับเป็นดาราเต็มตัวแล้วตอนแรกเราคิดว่าพี่โอ๊ตบุตรรัตน์เนี่ยจะรับเชิญพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเท่านั้นแต่ไม่ใช่เลยครับทุกคนพ่อโจก็คือแบบนะโอ้พาลูกสาวไปถ่ายละครเป็นว่าเล่นเลยแล้วตื่นทีทีละตีสี่อย่างนี้นะครับทุกคนเพื่อไป รอที่กองเนาะเพื่อไปเวิร์กช็อปอะไรต่างๆครับทุกคนที่กองละครต้องบอกว่าอุ๋งอิงเก่งมากๆเลยนะทุกของปีแต่สามารถเล่นหนังเล่นละครได้จำบทได้อะไรต่างๆเนาะเป็นคนหัวดีเป็นคนเก่งเก่งแล้วก็เป็นคนแกร่งมากๆนะครับสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้นะครับอุ๋งอิงนะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจหมอลำขวัญใจแฟนๆได้นะครับที่แฟนเพจหมอลำขวัญใจแฟนๆเขาก็ได้มีการอัพคลิปนะวินาทีที่ศิลปินเนี่ยโอ้โหได้มีการร้องเพลงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบนเวทีก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจมากๆเลยเนาะคือเห็นหลายคนแชร์หลายวันที่แล้วแหละแต่ว่าวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสเข้าไปชมแบบจริงๆจังๆครับทุกคนเขาก็ตั้งใจร้องทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับของขวัญใจแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชอบเนาะสำหรับเพลงของอุ๋งอิงเราเห็นหลายคอมเมนต์มากๆครับทุกคนที่เข้าไปชื่นชมน้องๆขวัญใจแฟนๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ